<coughs> หวังว่าจะได้ยินเสียงผม โอเค ไหน เรามาตอบคำถามใน Q&A กันนะครับท่านผู้ชม มีด้วยกันประมาณครับ ผมนับก่อนนะครับ เก้าคำถามนะครับ แล้วก็มีคำถามพิเศษหนึ่งคำถามนะครับ โอ้ย ก็รวมกันกลายเป็นสิบคำถามครับ อ่าคำคำถามพิเศษนี่คือคำถามที่มันไม่โผล่มาในนี้นะครับ เออ แปลกไหม แปลกมากนะครับ แต่ไม่เป็นไร มันยังอยู่นะครับ มันยังอยู่ใน notification ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ มาคำถามแรกนะครับ ที่มันขึ้นมาเลยนะครับ พี่มีแผนที่จะเล่น Stick War Saga โหมดออนไลน์ไหม โอ้ มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วกะจะเล่นกะเดี๋ยวกะจะเล่นพอดี ถ้าถ้าเล่นหมดในเรื่องจบเนี่ย ลุงเป็นอะไร โอ้ย เครื่องลุงเลย เออ ผมเครื่องลุง โอ้ลุงแม่งเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ เออ รู้สึกยังไงกับธนูปืนกลของอาคิด อ๋อ อ่า อ่า มันเรียกว่าไงดี คือแบบ เออ นั่นแหละ เออ เออ เอ้ย just an idiot นะครับ รูปไม้กางเขนนะครับ เท่มาก เท่มาก อ่าคำถามต่อไป ลามิวแอดบายนะครับ โปรไฟล์เป็นคล้ายๆนักบินอวกาศไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเค ไหน ปัจจุบันพี่เล่นเกมอะไรบ้างครับ ปัจจุบันผมเล่น Roblox กับ Stick War ครับ แล้วก็อาจจะมีย้ายไปเล่นเกมใน Steam บางครั้งนะครับ โอเค พี่ พี่มีตัวละครที่พี่วาดเองด้วยที่สวมบทบาท อ่า อ๋อ คือจะถามว่าผมมีตัวละคร ผมมี โอ ซี ของตัวเองไหม มีครับ แต่ว่าไม่ได้วาดเองนะครับ อ่า วาดเองเคยมีอยู่เป็นช่องเก่านะครับ เป็นช่องทำแอนิเมชันเก่าของผมนะครับ ช่องชื่อว่า Bear the Camera Man ครับ แต่ตอนนี้ผมก็ย้ายมาทำคลิปเล่นเกมแทนละ ก็บางคนบางคนที่ใช้แอป ดี ซี สอง ก็อาจจะรู้จักผมนะครับ เออ โอเค ต่อ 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 แต่ว่าก็คือแบบ เออ โอ ซี ในช่องผมช่องนี้ก็คือ ต้นไม้จาก Roblox นี่แหละครับ นะครับครับ ต้นไม้จาก Roblox อ่ะคำถามต่อไป มาจากคุณเชอรี่ชูหนึ่งสองสามแปด โปรไฟล์เป็นแมวนะครับ Q and A พี่เริ่มทำคลิปจงเอ่อจริงจังช่วงไหนครับ ก็ช่วงหลังจากที่ ช่วงก่อนก่อนจะสอบประมาณสักสองสัปดาห์ได้มั้ง อ่าคำถามที่สอง พี่คิดว่าพี่จะหาเกมอื่นมาเล่นลงคลิปในช่องต้นไม้เล่นเกมไหมครับ อ๋ออยู่แล้วทำอยู่แล้วทำอยู่แล้วครับ อาจอาจจะเป็น Roblox ไม่ก็เกมอื่นนะครับ พี่เป็นอ่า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 โอเคจบแล้วว่าวลัยมาตรฐานพงศ์สถิตเจ็ดศูนย์อะไรอะ ไอผมอ่านไม่ได้อะ ไม่เป็นไรโปรไฟล์รูปตัววีนะครับ คำถามที่หนึ่ง พี่เป็นเกย์ไหมโอ้โหย
ฟังเสียงพี่น่าจะรู้เนาะ
อ่าไหน คำถามที่สองพี่ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรเพราะผมผู้ติดตามใหม่ ทำคลิป เล่นเกมครับ ทำคลิปเล่นเกมแล้วก็อาจบางครั้งก็อาจจะมีทำคลิปบ่นไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ ล่าสุดก็คลิป Q and A นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เล่นเกมมากกว่านะครับ แล้วก็ คำถามพิเศษ ในวันนี้ อ่าไหน อยู่ไหน นี่ไง คำถามของคุณ @Atomdang นะครับ ก้อนขี้เหม็นไหมโอ้โหย ถามแบบนี้ ไม่เหม็นก็บ้าแล้ว